สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซนโอเซนจังนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์บอลคืนวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับตีคู่เหมือนทุกวันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ AIA Sport มั่นคงปลอดภัยฝากถอนอัตโนมัตินะครับใครอยากมาสมัครเว็บเดียวกับแอดมินก็มาสมัครได้นะครับหรือใครนะครับเป็นคอบอลชอบแทงบอลนะครับและอยากได้ทีเด็ดไปเป็นแนวทางในการทำกำไรของตัวเองนะครับไปเล่นเว็บตัวเองได้นะครับผมเล่นอยู่เว็บไหนก็เข้ามารับทีเด็ดในกลุ่มไลน์แอดมินได้เลยนะครับ มีอยู่ 2 กลุ่มนะครับใครสนใจก็เข้ามากันได้นะครับผม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะฮะหรือใครอยากสมัครก็มีลิงก์แปะอยู่ข้างล่างนะครับหรือยังไม่มั่นใจเข้ามาในกลุ่มไลน์ก่อนก็ได้นะครับผม 4คู่ที่จะวิเคราะห์วันนี้เป็นบอลโกปาเดเลแล้วก็ซูเปอร์ลีกแล้วก็อินเดียซูเปอร์ลีกนะฮะคู่แรกครับผมเรอัลโซเซียดาดพบกับเรอัลเบติสคู่ที่2เรอัลมาดริดพบกับแอตเลติกบิลเบาคู่ที่3อะโตมิโตสพบกับลาเมียคู่ที่3มุมไบซิตี้พบกับ ATK โมฮันบากันนะครับมาดูคู่แรกครับผมเรอัลโซเซียดาดพบกับเรอัลเบติสนะครับเป็นบอลถ้วยแต่ก็อยู่ในลีกเดียวกันนะครับผมก็จะเอาตารางคะแนนมาเทียบเลยนะฮะตารางคะแนนนะครับผมเรอัลโซเซียดาดอันดับที่ 6 นะครับเจ้าบ้านแข่ง 21 ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 5 ยิง 22 เสีย 21 มี 34 คะแนนเจอกับเรอัลเบติสอันดับ 3 แข่ง 22 ชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิง 41 เสีย 25 มี 40 คะแนนนะคะแนนห่างกันอยู่แค่ 6 คะแนนนะครับคู่นี้มาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับเป็นเรอัลเบติสชนะไป 2 ครั้งและเรอัลโซเซียดาดชนะไป 1 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งนะฮะสกอร์สูง 4 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรกก็มี 4 ใน 5 เกมเลยนะครับคู่นี้ มาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับทางเรอัลโซเซียดาดชนะ 3 เสมอ 2 นะไม่แพ้ใครเลยนะครับผม 5 นัดหลังแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 แพ้ 2 สกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรก 4 ใน 5 เกมเลยนะฮะในบ้าน 5 นัดล่าสุดของเรอัลโซเซียดาดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะฮะแพ้ก็แค่แพ้เบียร์เรอัลเลยฮะนอกนั้นก็ไม่แพ้นะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 แพ้ 2 สกอร์สูง 2 5 เกมสูงครึ่งแรก 4 ใน 5 เกมมาดูทีมเยือน 5 นัดล่าสุดนะครับทางเรอัลเบติสชนะ 4 เสมอ 1 นะแฮนดิแคปต่อรองก็ชนะ 4 เสมอ 1 สกอร์สูง 4 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรกก็ 4 ใน 5 เกมนะครับเกมเยือน 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1แฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สกอร์สูง 4 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรกมีทุกเกมนะครับยิงประตูได้ทุกเกมนะครับเวลาเล่นเกมนอกบ้านนะครับทางเรอัลเบติสกลับมาดูที่หน้าเว็บกันนะครับเป็นเรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านต่อที่ 0.5 นะครับ ราคานี้แอดมินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะแต่ว่าเป็นเจ้าบ้านแอดยังมองไปที่เบติสนะครับรองไปเลยนะ 0.25 นะครับกินน้อยอ่ะบุกไปชนะแน่ๆนะครับเบติสยิงได้ยังไงก็ยิงได้สกอร์สูงเนี่ย 2.5 ไหวแอดมินว่าไหวยังไงก็ไหวนะครับอาจจะยิงกันที่ 3-1 ไม่ก็ 2-1 แล้วฮะบุกไปชนะได้นะครับผมเรอัลเบติสให้รองที่ 0.25 นะครับใครไม่มั่นใจไปที่ 0.75 ได้นะครับคู่นี้ให้ไปที่ 0.25 แล้วก็สูง 2.5 นะครับมาดูที่ 2 ครับผมแอตเลติกบิลเบาพบกับเรอัลมาดริดนะครับแอตเลติกบิลเบาครับผมอันดับที่ 9 แข่ง 22 ชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ 5 ยิงเวียดเสีย 17 มี 31 คะแนนนะครับเจอกับเรอัลมาดริดจ่าฝูงนะแข่ง 22 ชนะ 15 เสมอ 5 แพ้ 2 ยิง 47 เสีย 20 มี 50 คะแนนนะครับโอ้แต้มห่างกันเยอะอยู่นะเกือบ 20 แต้มมาดู head to head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับเป็นมาดริดชนะ 4 ครั้งและบิลเบาชนะไป 1 ครั้งนะฮะสกอร์สูง 2-5 เกมสู่ครึ่งแรก 4 ใน 5 เกมนะครับคู่นี้มาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับทางบิลเบาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 แฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สกอร์สูง 2 ใน 5 เกมสู่ครึ่งแรก 3 ใน 5 เกมนะครับเกมในบ้านของบิลเบา 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 แฮนดิแคปต่อรองชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 สกอร์สูง 4 ใน 5 สู่ครึ่งแรกก็มีทุกเกมนะครับเกมในบ้านนี่สกอร์สูงเยอะนะฮะ มาดูเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับผม 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 3 นะผมไม่แพ้ใครมา 5 เกมแล้วนะครับผมแฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 สกอร์สูง 3 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรก 4 ใน 5 เกม เกมเยือนของมาดริด 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะฮะที่แพ้คือบุกไปแพ้เกตาเฟ่ 0-1 นะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 แพ้ 2 สกอร์สูง 2 5 เกมสูงครึ่งแรกก็ 3 ใน 5 เกมนะครับกลับมาดูที่หน้าเว็บกันนะครับเป็นเรอัลมาดริดบุกไปต่อ 0.25 นะทำไมต่อแปลกๆวะหรือมันไม่เอาหรอผมว่ายังไงมาดริดมันก็ต่ออย่างเงี้ยแต่มันก็ชนะนะผมว่ายังไงมันก็ไม่ทิ้งแน่ๆนะฮะเพราะว่าในลีกคะแนนก็นำอันดับ 2 อยู่ตั้ง 4 คะแนนนะผมเกมนี้น่าจะเน้นได้อยู่นะครับผมเลยมองไปที่เรอัลมาดริดนะครับผมใส่ที่ 0.25 หรือไม่ก็ 0.5 ไปเลยนะครับผมไม่แพ้มาดริดหรือใครคิดว่าในเวลาเสมอก็ใส่เสมอไปเลยนะครับผมสกอร์สูงอาจจะจบที่ 2-2 ไม่ก็มาดริดบุกไปชนะ 2-1 เหมือนกับเรอัลเบติสนะครับมองไปที่นี้นะผมใส่ไม่มั่นใจ 2.25 ได้นะผมไปที่ 2.25 ได้นะถ้าจะไป 2.5 แล้วกลัวก็ไป 2.25 นะครับแต่ว่าสกอร์สูงมีมาบ่อยนะครับเรอัลมาดริดกับบิลเบาเนี่ยให้ไปที่เสมอนะครับผมไม่ก็ต่อทุกราคาเลยนะครับมาดูคู่ที่ 3 ครับผมอาโตมิโตสพบกับลาเมียนะฮะมาดูตารางคะแนนกันนะครับผมอาโตมิโตสอันดับที่ 13 แข่ง 18 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 12 ยิง 16 เสีย 37 มี 10 คะแนนเจอกับลาเมียอันดับที่ 11 แข่ง 19 ชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 9 ยิง 17 เสีย 24 มี 18 คะแนนนะครับตามนี้เลยนะฮะคะแนนห่างกันอยู่ 8 คะแนนนะครับผมจะตกชั้นอยู่แล้วนะครับผมมันมีตกชั้นบลีกเนี่ย <laughs> มาดู head to head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับผมเป็นอาโตมิโตชนะ 1 ครั้งและก็ 4 ครั้งหลังสุดนี่คือเสมอกันทุกเกมนะครับผมสกอร์สูง 2 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรกก็ 2 ใน 5 เกมนะครับมาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับผมทางอาโตมิโตสไม่ชนะใครเลยนะ5นัดล่าสุดเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 4 เกมเลยนะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 1 แพ้ 4 สกอร์สูง 3 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรกมีทุกเกมนะเกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดของอาโตมิโตสชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับผมแฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 สกอร์สูง 2 5 เกมสูงครึ่งแรกมีทุกเกมนะครับมาดูทีมเยือน 5 นัดล่าสุดกันบ้างนะฮะชนะ 2 เสมอ 3 นะครับผมโอ้โห 5 เกมล่าสุดนี้ไม่แพ้ใครเลยนะผมแฮนดิแคปต่อรองชนะทุกเกมนะครับทางลาเมียสกอร์สูง2ใน5เกมสูงครึ่งแรกก็2ใน5เกมเกมเยือนของลาเมีย 5 นัดล่าสุดชนะ1เสมอ2แพ้2แฮนดิแคปต่อรองชนะ4เสมอ1แฮนดิแคปต่อรองสุดจริงๆนะครับผมชนะรวดแล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะครับผมแฮนดิแคปต่อรองสกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรก3ใน5เกมนะครับกลับมาดูที่หน้าเว็บกันบ้างนะครับเป็นอะโตมิโตต่อที่ 0.25 โอ้โหมันกล้าต่อได้ไงวะไปลองเลยไปลองให้ไวเลยนะครับผมทางลาเมียนะครับผมกดรองเลยนะครับผม 0.25 หรือไม่ก็ 0.5 นะผมนะอาจจะน้อยหน่อยนะแต่ใครมั่นใจว่าลาเมียบุกชนะแน่นอนนะไปที่เสมอได้เลยนะครับแต่แอดมินให้รองที่ 0.25 นะไม่กินครึ่งก็กินเต็มนะครับผมสกอร์สูงไม่น่าเล่นเท่าไหร่วะผ่านผ่านนะครับสกอร์สูงให้ไปที่ต่อเลยให้ไปที่รองดีกว่านะครับผมลาเมียนะฮะมาดูคู่สุดท้ายครับผมมุมไบซิตี้พบกับ ATK โมฮันบากันนะครับมาดูตารางคะแนนกันแล้วครับผมมุมไบซิตี้อันดับ 6 แข่ง 12 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิง 23 เสีย 21 มี 18 คะแนนเจอกับ ATK โมฮันบากันนะครับอันดับที่ 5 แข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิง 23 เสีย 19 มี 19 คะแนนนะคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับผมโอ้โห 18 แต้มนี่มี 3 ทีมเลยว่ะมันก็ไล่เลี่ยกันนะผมอันดับพวกนี้นะครับผมยิงก็ใกล้เคียงกันเสียประตูก็ใกล้เคียงกันนะครับมาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับเป็นมุมไบซิตี้ชนะไปทั้ง 4 เกมเลยนะครับผมเจอกัน 4 เกมหลังสุดเนี่ยสกอร์สูง 2 เกมหลังนี่สูงนะครับผมสกอร์สูงครึ่งแรกก็3ใน 4 เกมนะครับมาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับทางมุมไบโอ้โห 5 นัดล่าสุดไม่ชนะใครเลยมาดู 5 นัดล่าสุดของมุมไบนะครับผมไม่ชนะใครเลยนะ 5 นัดล่าสุดเสมอ 3 แพ้2แฮนดิแคปต่อรองชนะรวดสกอร์สูง 3 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรก 4 ใน 5 เกมนะครับเกมในบ้านของมุมไบ 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้2แฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 สกอร์สูง 3 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรก 4 ใน 5 เกมนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับผมโมฮันบากันชนะ 3 เสมอ 2 นะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 เสมอ 1 แพ้2แฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 สกอร์สูง 4 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรก 3 ใน 5 เกมเกมเยือนของทางโมฮันบากันนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้2แฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 สกอร์สูงมีทุกเกมสูงครึ่งแรกก็มีทุกเกมนะครับเกมเยือนเนี่ยเสียประตูทุกเกมเลยนะครับผมทางโมฮันบากันนะครับมาดูที่หน้าเว็บกันนะครับเป็นมุมไบซิตี้ต่อที่ 0.25 นะฮะมันไม่ชนะใครมา 5 เกมเลยนะมุมไบใส่รองไปเลยไหมใส่รองโมฮันบากันดีกว่านะครับผมไปรองโมฮันบากันดีกว่านะครับแต่ว่าบอลมันแพ้ทางใส่สูงดีกว่านะฮะสูงดีกว่ารอราคาได้นะครับผมสกอร์สูงเนี่ยรอราคาไปเลยนะครับถ้าใครแบบว่ามั่นใจจริงๆว่าเฮ้ยเกมนี้แหละมุมไบจะชนะไปเลยนะต่อได้เลย 0.25 นะอย่างน้อยก็เสียครึ่งนะครับหรือไม่อยากเสียเลยก็ไปเนี่ยรอราคา 2.75 นะครับผมไปสัก 1.88 1.89 เนี่ยกดได้เลยนะครับ หรือว่ามันยิงก่อนกดก่อนก็ได้นะผมสูงแรกก็อาจจะมีแค่ลูกเดียวนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับผมมาสรุปกันนะครับเรอัลโซเซดาดพบเรอัลเบติสรองที่ 0.25 คู่ที่ 2 แอตเลติกบิลบาพบเรอัลมาดริดนะครับผมให้มาดริดใส่เสมอไปนะครับผมหรือไม่ก็ต่อทุกราคาไปเลยนะครับคู่ที่ 3 ครับผม อาโตมิโตสพบลาเมีย ลาเมียรองที่ 0.25 คู่สุดท้ายครับผมมุมไบนะผมใครมั่นใจไปต่อที่ 0.25 หรือตามแอดมินก็สูงที่ 2.75 ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมอยากได้ทีเด็ดตัวอื่นก็เข้ามาในกลุ่มนะครับผมมารับทีเด็ดตัวอื่นในกลุ่มได้เลยเข้ามารับฟรีๆเลยนะครับผมใครสนใจสมัครเว็บนะครับผม AIA Sport ก็เข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทีเด็ดเดี๋ยวทีเด็ดของพรุ่งนี้เดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ